One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะทักทายกันวันอังคารนะคะช่วงบ่ายๆค่ะมาหาเดินล้อออกกำลังกายอีกแล้วนะคะแต่ฝนปรอยนิดๆอากาศก็สิบห้าองศาได้ค่ะผ่านมาทางนี้เห็นต้นไม้ใบไม้สวยๆจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนิดหนึ่งนะคะโตโต้มาคนเดียวค่ะพ่อใหญ่ไม่มาด้วยนะคะผ่านมาทีไรก็อดถ่ายไม่ได้นะคะก่อนที่มันจะร่วงหมดนะคะอีกไม่นานก็คงร่วงหมดค่ะอีกไม่นานจริงๆนะคะตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอยู่นะคะแล้วก็จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงก็ได้นะคะเริ่มร่วงใกล้จะหมดแล้วค่ะทำงานทำการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคนค่ะยืดเส้นยืดสายนิดหนึ่งนะฮะงามจริงๆแต่วันนี้ไม่มีแสงแดดนะคะฝนก็คือฝนยิบยิบหน่อยๆนะคะยุบยิบยุบยิบนะคะปล่อยยุบยิบยุบยิบนะคะพ่อใหญ่แกเป็นหวัดนะคะก็เลยให้แกอยู่บ้านค่ะทางนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านมากเท่าไหร่รอบๆเมืองเหมือนกันนะคะพอดีมาธุระค่ะสีสันฤดูนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะผ่านไปทางไหนถ้าไม่ได้อยู่บ้านก็จะถ่ายคลิปตรงนู้นตรงนี้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าถ้ามีเรื่องราวมาคุยก็จะได้คุยให้กันฟังนะฮะเมืองเขาก็ยังไม่เก็บนะคะเขาคงจะเก็บทีเดียวให้มันร่วงหมดก่อนค่ะเก็บก็ไม่หวาดไม่ไหวหรอกค่ะทั่วสารทิศเลยนะคะแทบทุกเส้นทางเลยค่ะทั้งร่วงทั้งเปลี่ยนสีมันไม่ได้ตายนะคะมันคลายน้ำออกมาตามฤดูของมันพอคลายน้ำออกใบมันก็ต้องแห้งต้องเหี่ยวร่วงโรยเป็นธรรมดาค่ะ จะหนาวจะร้อนเราก็ต้องลุยกันต่อไปสู้ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกลมหายใจในแต่ละวันค่ะ ตื่นขึ้นมาแต่ละเช้ายังบอกตัวเองว่ามีแรงสู้ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นกำลังใจให้ตัวเอง เป็นกำลังใจให้คนอื่นนะฮะ ส่วนทางโน้นโตโต้ก็เคยลงคลิปไปแล้วเป็นบางส่วนตอนนี้มัน ร่วงใกล้จะหมดแล้วฮะทุกคน พาชมอีกนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ร่วงโรยใกล้จะหมดแล้วค่ะ เหลือที่ต้นไม่เยอะอีก สองสาม วันก็คงหมด นะคะ ด้านหน้าก็เป็นโบสถ์นะคะ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นห้องพัก เพราะว่าบ้านเรือนประชาชนไม่พอกันนะคะ ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ ขาดแคลนบ้านพัก ขาดแคลนบ้านเช่ากันเยอะ ขาดแคลนบ้านซื้อรอคิวกันเต็มนะฮะ นี่แหละค่ะ ถ้าร่วงมาแล้วก็กองไปทั่วนะคะ ถ้าจะให้เมืองมาเก็บก็เก็บยังไม่หวาดไม่ไหวค่ะ แต่ก็สวยค่ะ พาทุกคนชมนิดนึง ค่อยจะเดินวนไปกลับบ้านก็ว่าได้นะฮะ เอาเอาลมแล้ว ลมแล้ว ลมแล้ว หนาวยังพอทนอย่าลมนักเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนมันก็จะไม่ไหวเอานะฮะ เดินกันต่อนะคะ เมื่อกี้ ผู้บ่าวเขาเดินมานุ่นค่ะ เสื้อสีฟ้า เขาถามทาง จะวนไปทางเมือง ก็เลยบอกเขาเดินไปทางนู้นค่ะ ถ้าไปด้วยกันเขาจะรักฉันหรือเปล่าคะ อากาศไม่ดี ดีไม่ดีเราก็ต้องออกกำลังกายค่ะทุกคน วนไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะวนไปทางบ้านค่ะ ถึงถนนใหญ่ตรงนู้นก่อนค่ะ ป้ายสีเขียวด้านหน้านู้นค่ะ อากาศแบบนี้ต้องนอนห่มผ้าอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องทำอะไรกันนะคะ นอนกกกันอย่างเดียวใช่ไหมคะทุกคนค่ะ สิบกว่าองศานิดๆ สลัวสลัวฝนโปรยยุบยิบยุบยิบค่ะ จะพาทุกคนวนไปเรื่อยๆนะคะ โตโต้ก็ชอบนะคะฤดูนี้ค่ะใบไม้เปลี่ยนสีร่วงโรยไปตามกาลเวลา เหมือนชีวิตคนล่ะค่ะ มีเกิดมีแก่ มีร่วงมีโรยมีตายว่ากันไปนะฮะ ธรรมชาติก็เหมือนกันค่ะตามฤดูของมัน นู้นถ้าร่วงหมดแล้วก็เป็น ก็จะต้องรออีกสามสี่ห้าเดือนนู้นค่ะฤดูใบไม้ผลิถึงจะมานะคะทีนี้ โบสถ์ใหญ่เหมือนกันนู่นค่ะโบสถ์ประจำเมือง เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปด้วยกันค่ะ เลาะธรรมชาติรอบเมืองนิดนึง ถ้าถึงถนนใหญ่ก็ เลี้ยวขวาลงไปก็ ตรงอย่างเดียวก็จะไปบ้านแล้วนะฮะทุกคนค่ะ อันนู้นคือวิลล่าบ้านเศรษฐีผู้ดีมีเงินค่ะ บ้านหลังเล็กหลังใหญ่ขอให้คนอยู่ไม่ทะเลาะกันมีความสุข ก็ดีทั้งนั้นนะคะ ถึงถนนใหญ่แล้วค่ะทุกคนทีนี้เราก็จะมุ่งเดินลงไป บ้านแล้วนะคะ เดินลงไปบ้านกันค่ะ ด้านหน้าเป็นโบสถ์ใหญ่ประจำเมืองนี้นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าวัดละค่ะวัดฝรั่งนะฮะ แต่เขาก็จะเปิดส่วนมากวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงนี้ก็ปิดนะฮะ ถ้าช่วงคริสต์มาสเขาก็ประดับประดาด้านหน้าด้านในสวยงามไปอีกแบบค่ะ จะหนาวจะร้อนคนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ปั่นจักรยานล่ะครับเป็นหลัก ฝนนิดๆหน่อยๆเขาไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะ แต่ละคนก็แทบจะไม่กางร่มกัน เขาไม่ได้กลัวฝนค่ะ นู่นมองเห็นตึกสูงๆนู่นแหละค่ะบ้านโตโต้ล่ะค่ะติดกันกับตึกนั้นเลยนะฮะ เดินกันไปเรื่อยๆจ้า เขาทำฟุตบาทใหม่นะคะ ได้ปีหนึ่งได้ละค่ะแต่ก่อนฟุตบาทไม่ใหญ่ขนาดนี้ทีนี้ ถนนก็เลยเล็กลงนะคะ รถเขาก็วิ่งกันคันต่อคันค่ะ เขาจะไม่ค่อยให้แซงกันหรอกค่ะยิ่งรอบๆใกล้จะเข้าเมืองด้วยนะครับ หวังว่าคงไม่เป็นหวัดนะฉัน ทั้งลมทั้งฝนโปรยนิดๆค่ะทั้งหนาวหน่อยๆผสมผสานกันนะคะ วันนี้พาทุกคนชมรอบๆเมืองนะคะวันที่ฝนโปรยนิดๆใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆใบไม้ร่วงงามๆ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จบคลิปแล้วก็ลาทุกคนเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า